สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของ Rabbit mashare นะคะ คลิปนี้นะคะพี่กระต่ายก็จะมาทำคลิปเอาใจสาวๆหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะมีผิวที่ดูขาวขึ้นนะคะ ผิวที่ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ ด้วยงบแบบราคาน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวจะจัดให้เลยในคลิปนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนอยากจะมีผิวที่ดูขาวดูใสขึ้นใช่ไหมรวมถึงตัวพี่ต่ายเองก็เหมือนกันนะคะก็เป็นอีกสาวอีกคนนึงที่ปรารถนาอยากจะมีผิวที่ดูขาวดูใสขึ้นนะคะ แต่ว่าเฮ้ยเรามีงบจำกัดเรามีแบบ เราอยากสวยแบบประหยัดประหยัดมันทำได้ไหมทำได้แน่นอนค่ะคลิปวิดีโอนี้พี่ต่ายจะมาเผยไอเทมเด็ดนะคะประจำตัวเจเองนะคะแล้วก็ประจำที่บ้านเองนะคะเรียกได้ว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านเลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าไอเทมเด็ดไอเทมนั้นคืออะไรค่ะ ปิ๊งนี่เองค่ะสูตรความงามต้นตำรับจากเจ้าคุณปู่นั่นเองนะคะนั่นก็คือมะขามเปียกนั่นเองค่ะแต่หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมมะขามเปียกมีตั้งสามแบบสามแพคเกจจิ้งด้วยกันนะคะจะบอกว่าแต่ละอย่างมันแตกต่างกันยังไงนะคะก่อนที่จะไปดูแต่ละตัวกันนะคะว่าพี่ต่ายใช้แต่ละตัวขัดตรงจุดจุดไหนบ้างหรือว่าขัดบริเวณไหนบ้างนะคะเพราะว่ามันจะมีความแตกต่างในการใช้กันอยู่นะคะต้องมาพูดถึงสรรพคุณของมะขามเปียกกันก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วหลายท่านอาจจะรู้อยู่แล้วว่ามะขามเปียกเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์เป็นกรดผลไม้นะคะเรียกได้ว่าเป็นกรดผลไม้ เอ เอช เอ นะคะที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวที่มันดูคล้ำๆดูหมองๆนะคะทำให้ผิวของเราดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะเรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าเราขัดต่อเนื่องหรือว่าพอกต่อเนื่องนะคะมันจะช่วยทำให้ผิวของเราดูใสขึ้นในราคาที่แบบราคาน่ารักมากราคาไม่ได้แพงเลยนะคะและเราสามารถทำได้เองนะคะต้องบอกก่อนแบบนี้ว่าพี่ต่ายต้องบอกก่อนว่าทำไมคลิปนี้พี่ต่ายถึงเอามะขามเปียกเหมือนกันแต่ว่าสามไอเทมนี้มาพูดนะคะเพราะจะบอกว่า คุณสมบัติเขาก็เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันแต่ว่าวิธีการใช้แต่ละจุดที่มันเหมาะกับผิวของเราอะค่ะมันก็แตกต่างกันก็เลยหยิบยกมาทั้งสามตัวเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีความเข้มข้นที่แตกต่างกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูแต่ละตัวกันเลยนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยความเข้มข้นมันระดับไหนกันนะคะแล้วแนะนำว่าให้ใช้แต่ละตัวเนี่ยขัดบริเวณจุดจุดไหนบ้างนะคะเพื่อเผยผิวใสของเรานะคะอันดับแรกเลยเนี่ยในบรรดาสามตัวนี้อันนี้ก็คืออันดูอันนี้ก่อนอันนี้เป็นมะขามเปียกที่เป็นแบบ original เลยนะคะที่เราหาซื้อได้ตามตลาดสดตลาดสดทั่วไปเลยนะคะจะมีขายนะคะห้าบาทสิบบาทยี่สิบห้า สามสิบ ห้าสิบแล้วแต่ปริมาณนะคะอันที่สองเนี่ยก็เป็นมะขามเปียกเหมือนกันแต่ว่าเป็นมะขามเปียกในรูปแบบของกระปุกเป็นมะขามเปียกของ ตาแม่แสงดีนะคะซึ่งเป็นไอเทมเด็ดประจำบ้านเจเองนะคะใช้บ่อยมากจนแบบ มีแบบเยอะมากที่บ้าน ตัวที่สามก็คือพี่ต่ายเนี่ยต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเพิ่งซื้อมาลองใช้อาทิตย์ที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นครีมซองในเซเว่นนะคะ เป็นของแบรนด์นามินะคะ ตัวนี้เป็นน้องใหม่ล่าสุดจากแบรนด์นามิเลยนะคะ เขาจะเป็นมะขามสกัดเข้มข้นนะคะ ผสมกับน้ำผึ้งเข้มข้นนะคะ ซึ่งสามารถทำเป็นมาร์กก็ได้หรือว่าเป็นสครับขัดผิวก็ได้นะคะ ลองใช้แล้วอาทิตย์ที่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเลิศอยู่นะ แล้วเดี๋ยวจะมาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะสามตัวนี้ถามว่าระดับความเข้มข้น ตัวไหนเข้มข้นสุดเลย ถ้าถามพี่ต่ายนะ ตัวนี้กับตัวนี้จะใกล้เคียงกัน คือแบบว่าค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆเลยนะคะ แต่ตัวนี้อาจจะเข้มข้นน้อยลงมาสักนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวเริ่มแรกพี่ต่ายขอเม้าท์มอยถึงครีมซองในเซเว่นก่อนนะคะ ตัวนี้พี่กระต่ายซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ราคาซองละ สี่สิบเก้าบาทนะคะ ปริมาณเขาจะอยู่ที่อยู่ที่ สามสิบ กรัม ซึ่งถือได้ว่าเป็นซองที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นานเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เขาจะบอกว่ามะขามสกัดเข้มข้นนะคะ เอ เอช เอ เข้มข้นด้วย เอ เอช เอ จากธรรมชาตินะคะ สามารถพอกและมาร์กได้ด้วยนะคะ ด้านหลังเขาก็จะบอกเลยว่า สครับที่หน้าก็ได้ สครับที่ข้อศอกก็ได้ สครับที่จักแร้ของเราก็ได้นะคะ รวมถึงข้อเขาเรียกอะไร เข่า เข่าดำหรือว่าก้นดำก็สามารถสครับได้นะคะ แต่เท่าที่พี่กระต่ายลองแล้วเนี่ย พี่กระต่ายมีความรู้สึกว่าชอบให้เอามาสครับที่หน้าดีกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าไปสครับบริเวณที่มันด้านมากๆ เช่นเข่าดำหรือว่าศอกดำหรือว่าก้นดำ มันต้องใช้ความเข้มข้นมากกว่านี้ หรือว่าเม็ดสครับมันต้องใหญ่กว่านี้นะคะ เพราะจะบอกก่อนว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวพี่ต่ายเปิดให้ดู เม็ดสครับเขาละเอียดมาก เนี่ยพอเราบีบออกมาใช่ไหมคะ โอ๊ย เจ๊บีบออกมาเยอะเกิน <laughs> ขอโทษนะจ๊ะ เม็ดสครับเขาละเอียดมากนะคะ แล้วเม็ดสครับเขาเล็กมากๆเลยนะคะ ตัวนี้พี่กระต่ายแนะนำเลยนะ ถ้าใครที่อยากจะสครับผิวทำให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นรวมถึงทำให้รอยด่างดำของเราเนี่ยจางเร็วนะคะ ให้สครับที่ผิวหน้าได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้มีสิวขึ้นเยอะๆนะ ถ้าใครที่แบบว่ามีสิวอักเสบหรือว่าสิวอุดตันขึ้นเยอะๆ ช่วงนั้นอย่าเพิ่งสครับนะคะ แต่ถ้ามีสิวบ้างนิดหน่อยนะคะ สามารถสครับได้เลยนะคะ เพราะว่าเม็ดสครับของเขาเนี่ยละเอียดมากๆเลยนะคะ แล้วก็เล็กมากๆด้วยนะคะ มันเวลาที่เราขัดไปที่ผิวหน้าของเราเนี่ย มันทำให้ผิวหน้าเราอ่ะไม่บาดผิวด้วยนะคะ ตัวเนี้ยหรือแม้แต่ใครที่มีพวกสิวเซียนนะคะ ก็สามารถใช้ขัดขัดวนๆแถวสิวเซียนได้เลยนะคะ ขัดไปตามคอก็ได้นะคะ ถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยมีด่างรอยด่างดำตามคอนะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่นมะขามมะขามนะคะ กลิ่นหอมๆนะกลิ่นไม่ฉุนเป็นกลิ่นมะขามอ่อนๆเลยค่ะ ซึ่งใครที่มีใบหน้าค่อนข้างที่จะหมองคล้ำนะคะ เนื่องจากโดนแดดโดนมลภาวะต่างๆ หรือแม้แต่ใครที่มีรอยด่างดำที่เกิดจากสิวเนี่ย เราอยากจะให้รอยด่างดำจางเร็วนะคะ เราสามารถใช้ตัวสครับนามิตัวนี้นะคะ สครับมะขามตัวนี้ สครับไปที่ผิวหน้าได้เลยนะคะ confirm ว่าไม่บาดหน้านะจ๊ะ เจ๊ลองแล้วนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือมะขามพะเยาเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมีความเข้มข้นมากกว่า จะมีความเข้มข้นมากกว่าตัวนี้นะคะ เท่าที่พี่ต่ายลองดูแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่มีใบหน้าค่อนข้างที่จะคล้ำมากๆนะคะ หรือว่ามีรอยด่างดำที่เข้มมากๆ รวมถึงใครที่แบบว่ามีรักแร้ที่ดำคล้ำ หรือ หรือว่าใครที่แบบว่าข้อศอกดำมากๆนะคะ สามารถใช้ตัวมะขามพะเยาได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยพี่ต่ายจะให้ดูว่าเขาจะมีความละเอียดมากๆ เนื้อละมุนมากๆเลยนะคะ ซึ่งขัดที่หน้าก็ได้ มันจะทำให้หน้าของเราไม่บาดผิวด้วยนะคะ มันจะเป็นแบบละเอียดมาก ดูดิ ซึ่งเราสามารถใช้ตัวนี้ขัดไปที่ผิวหน้าได้เลยนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าสำหรับใครที่ช่วงไหนนะคะ มีสิวอักเสบเยอะๆนะคะ อย่าเพิ่งไปขัดนะคะ หรือว่าไปพอกนะคะ รักษาสิวให้หายก่อนนะคะ เราค่อยเอามะขามพะเยาเนี่ยมาขัดหน้าหรือว่าพอกหน้าเพื่อทำให้รอยด่างดำที่มันเกิดจากสิวเนี่ยจางเร็วได้นะคะ รวมถึงทำให้หน้าของเราดูขาวแล้วก็ดูใสขึ้นได้ด้วยนะคะ ตัวนี้พี่ต่ายก็จะขัดที่หน้าขัดที่คอขัดๆไปเลยค่ะ ขัดสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็พอกทิ้งไว้ประมาณสักห้านาที สิบนาที สักห้านาทีก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ เผยผิวใหม่ที่ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นแน่นอนนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องสำอางร้านใหญ่ๆทั่วไปเขาจะมีขายนะคะ แต่ถ้าใครหาไม่ได้จริงๆนะคะ ตัวนี้พี่กระต่ายเนี่ยมีน้องสาวนะคะ น้องสาวพี่กระต่ายขายอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่กระต่ายจะแปะ ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้นะคะ ใครสนใจก็แอด ไลน์ ไอ ดี ไปสั่งกับน้องหมิวได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ราคาไม่แพงราคาประมาณกระปุกละ สี่สิบห้า บาทนะคะ ซึ่งใช้ได้นานมาก นานมากจริงๆ ตัวนี้ confirm ว่าใช้ได้นานมาก แล้วก็ใช้ดีมากๆด้วยนะคะ มะขามพะเยาค่ะ ตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือ item ตัวนี้เลยก็คือเป็นมะขามเปียกแบบบ้านๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะพี่กระต่ายเนี่ยจะเอาไปผสมกับน้ำเปล่าธรรมดานะคะ เวลาที่เราอาบน้ำถูสบู่ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เอามะขามตัวนี้นะคะ ไปผสมกับน้ำเปล่านะคะนะคะ พี่กระต่ายจะชอบเอาขัดตามร่างกายนะคะ ไม่ชอบเอาขัดที่หน้า เพราะว่าด้วยความที่เขาอ่ะจะมีเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็นกากๆมันอยู่ค่ะ เวลาบางทีที่เราไปขัดที่หน้าบางทีมันจะเกิดการบาดผิวได้ หรือว่าทำให้ผิวของเราระคายเคืองได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยพี่ต่ายจะไม่ใช้ที่หน้า พี่ต่ายจะใช้ที่ตัวตามตั้งแต่แบบตั้งแต่ต้นคอลงไปเลยค่ะ ตามแขนตามขานะคะ หรือแม้แต่ตามแบบซอกหลืบที่มันดำๆก็สามารถขัดขัดได้เลยนะคะ ขัดทิ้งไว้ประมาณสักแบบห้านาทีสิบนาที จากนั้นค่อยไปล้างออกนะคะ ซึ่งตัวนี้พี่กระต่ายใช้บ่อยมาก อาทิตย์หนึ่งพี่กระต่ายจะขัดอยู่ประมาณประมาณสองประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ถ้าถ้าถ้าขยันหน่อยก็จะประมาณ สาม ครั้งต่ออาทิตย์หนึ่งได้เลยนะคะ ขัดบ่อยๆนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะตามแขนตามขาเนี่ยขัดไปเลยค่ะ ขัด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 แล้วก็พอกทิ้งไว้นะคะ รับรองว่า รับรองว่าทำต่อเนื่องนะคะ ผิวกระจ่างใสขึ้นแน่นอนนะคะ และเป็นวิธีที่แบบว่า ประหยัดมาก ราคาน่ารักมากนะคะ แล้วก็พี่ต่ายแนะนำอีกเทคนิคนึงนะสำหรับใครที่แบบว่าเนี่ยอย่างมะขามเปียกเนี่ยที่ขัดผิวบ่อยๆเนี่ยเวลาขัดผิวแล้วนะคะ อย่าลืมที่จะทาครีมบำรุงนะคะ แล้วในตอนกลางวันเนี่ยก็อย่าลืมที่ทากันแดดด้วย เพราะต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเราใช้พวกเนี้ยสครับผิวเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นกรดผลไม้ เอ เอช เอ นะคะทำให้ผิวของเรามีการผลัดเซลล์ผิวที่ขาวขึ้นใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยผิวของเราอาจจะแบบว่าบอบบางสักนิดนึงหรือว่าไวต่อแสง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะคะ กันแดดนี่จะบอกว่าจำเป็นมาก แล้วกันแดดนี่เป็นอะไรที่แบบว่าทำร้ายผิวเรามาก ทำให้หน้ามีริ้วรอย มีรอยตีนการวมถึงทำให้หน้าของเราดูหมองคล้ำนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืม เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาขัดผิวได้ผิวที่ใสขึ้นแล้ว อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะคะ แล้วก็มีน้องๆหลายๆคนนะคะ ที่ขอเข้ามาแบบว่าอยากให้พี่กระต่ายแนะนำครีมกันแดดที่ใช้นะคะ รอติดตามเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวพี่กระต่ายจะเอาครีมกันแดดที่พี่ต่ายใช้อยู่เนี่ย จะบอกว่ามีขายอยู่ในเซเว่นด้วยนะคะ หาซื้อได้ง่ายมากๆ รอติดตามเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กระต่ายจะมาทำคลิปให้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆหลายๆคนนะคะ ก็ไปลองใช้กันดู confirm ว่ามันเลิศมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปของพี่กระต่ายนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดปุ่ม subscribe พี่กระต่ายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจพี่กระต่ายด้วยในการทำคลิปอัพลง YouTube นะคะ พี่กระต่ายจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะทุกคน <laughs> พี่กระต่ายตอนนี้พี่กระต่ายมีเพจ Facebook แล้วนะคะ ชื่อว่า Rabbit mashare นะคะ ตาม Channel ใน YouTube เลยนะคะ เข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะคะ จะได้ร่วมพูดคุยกันที่เพจได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ